อ่าอันนี้ก็ลุงวางก็จะพา เอฟ ซี ไปหาปลานะครับ เอฟ ซี ไปหาปลากันนะครับ เดี๋ยวไปใส่มอง เดี๋ยวลุงวางพา เอฟ ซี ไปใส่มอง ครับ จะได้หรือไม่เอาเนาะ จะได้หรือไม่ได้เนาะ เอฟ ซี ลุงวางไปใส่มองก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำ เยอะนะครับปลาขึ้นนาแล้วนะครับ เอฟ ซี ลุงวางพา เอฟ ซี ไป ใส่มองก่อนนะครับ ตามนานี้แหละครับ เอฟ ซี ใส่อยู่ที่นานี่แหละนี่ น้ำเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้โหปลาบ้อนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงหวังจะพา เอฟ ซี ไปใส่เลย นี่นี่เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ เอฟ ซี ตั้งกล้องก่อน โอ้โหตรงนี้แหละตรงนี้แหละปลา ปลามันอยู่ตรงนี้แหละ เอฟ ซี ปลามันอยู่ตรงนี้แหละ อ่าเดี๋ยวลุงหวังก็จะลง ไปใส่เลยนะครับ เอฟ ซี จะหมานหรือเปล่าเนาะ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วครับ นู่น น้ำเฟือนเวอะเวอะแล้วโอ้โห ไปแล้วนะครับปลาขอใหญ่นะครับ โอ้โหโอ้โห ปลาขอใหญ่ไปแล้วครับ เดี๋ยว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 ลุงหวังเอาไม้ก่อน เดี๋ยวลุงหวังเอาไม้ก่อนนะ ลุงหวังก็จะไปเอาไม้นู่น โอ้โห ลึกหรือเปล่าเนาะน้ำนี่ เดี๋ยวลุงหวังลงดูก่อน ลึกหรือเปล่าลึกหรือเปล่า เดี๋ยวลุงหวังมัดใส่ไม้ตรงนี้เลย โอ้โหสงสัยจะลึกอยู่นะ เอฟ ซี โอ้โห ลึกอยู่ลึกอยู่ เดี๋ยวลุงหวังใส่ตรงนี้เลย ลุงหวังใส่ตรงนี้เลย ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ได้กินนึ่งผักเหมือนเดิมแล้ว เอฟ ซี ระหว่างมาหาปลานะครับ หาปลาก่อน ระวังว่าจะหมานหมานอยู่นะ ลุงหวังมัดไว้ตรงนี้เลย ลุงหวังมัดไว้ตรงนี้เลย เอฟ ซี โอ้ลึกอยู่ โอ้น้ำลึกอยู่เด้อ น้ำลึกอยู่นะ เอฟ ซี อ้าวยุ่งซะแล้วยุ่งซะแล้ว อ้าวอีลุงตุงนางแล้วทีนี้ โอ้โห เป็นยังไงเนาะ ทำไมมันอีลุงตุงนางเลย เป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเนาะไอ้ใบขับขี่ เป็นแบบนี้ โอ้ยุ่งจังเลย ยุ่งอีลุงตุงนางจังเลย ใส่มองใส่มอง ใส่มองครับใส่มอง ยังไม่มาถูกนะ ว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไล่ดูก่อน เดี๋ยวใส่ไว้ พรุ่งนี้เช้ามา พรุ่งนี้เช้ามาดูใหม่ เออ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  อ่าคงไม่ถูกนะครับ เอฟ ซี โอ้ยต้องได้กินผักอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ปลาไม่ถูกนะครับ อ่าเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี รอพรุ่งนี้ก็คงจะถูกนะครับ อ่าลุงหว่างจะใส่ไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวลุงหว่าง จะพา เอฟ ซี มาเอานะครับมาเอาปลานะครับ เอฟ ซี เพราะว่าลุงหว่างใส่ไว้ ลุงหว่างเห็นปลาขอใหญ่นะครับ เอฟ ซี ไปแล้วไปแล้วนะครับ วันนั้นก็ยังเห็นอยู่นะครับ เอฟ ซี โอ้ยแต่ว่าน้ำมันเยอะนะครับ ตอนนี้น้ำมันเยอะเลย มันก็โน่นอะไปหลบไปลี้อยู่ แถวอื่น นะลุงหว่างก็ใส่กับดักไว้ก่อน อ่าพรุ่งนี้ เช้ามาดูนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาดู อ่าจะได้มาเอาปลาเลยนะครับ อ่าจะมานมานมานนะครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ครับแล้วก็ ตะวันก็ตกดินแล้วได้กินผักกินหญ้าเหมือนเดิมแล้ว เอฟ ซี กินผัก วันนี้ก็ จะลวกผักนึ่งผักก่อน นะครับพรุ่งนี้ป่นปลาแน่นอน ป่นปลาแน่นอนพรุ่งนี้ โอ้มืดแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวลุงหว่างก็ใส่ มองไว้ก่อนนะครับ ใส่มองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะ อ่ากลับนะครับอ้าวดูวิวก่อนนะครับ เอฟ ซี ดูวิวยามค่ำๆก่อน อ่าดูที่เก่านะครับ ดูที่เก่า อ่าที่เก่า ที่เก่าก็ยังสวยอยู่นะครับ เอฟ ซี ที่เก่าก็ยังสวยอยู่ ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นี่ดูรอบๆก่อน ตะวันก็ตกดินแล้วนะครับโน่นครับ ครับนี่ก็ทุกคนก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าค่ำๆแล้ว เดี๋ยวลุงหว่างก็จะให้ ชมบรรยากาศยามค่ำก่อนนะครับ ค่ำๆแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านก็จะ กินข้าวนึ่งผักนะครับ นึ่งผัก ต้มหน่อไม้นะครับ นึ่งผักกินต้มหน่อไม้ไปก่อนนะครับ เอฟ ซี พรุ่งนี้เดี๋ยวกินอาหารหน่อย อ่าเสียงเขียดก็เขียดจะเอ๊ะก็ร้องแล้วนะครับ เอฟ ซี เขียดจะเอ๊ะก็ร้องบอกว่ามันค่ำแล้วค่ำแล้ว ก็บรรยากาศก็ดีดีอยู่นะครับยามค่ำๆแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็กลับบ้านก่อนนะครับ เอฟ ซี กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มา เอาปลานะครับเพราะว่าลุงหว่างใส่กับดักไว้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะมา ไม่ได้มาก้านดูตัวแรง นะครับก้านก็ไม่เห็นนะครับน้ำขุ่นนะครับน้ำขุ่น ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็กลับ บ้านก่อนนะครับกินผักเหมือนเดิมนะครับตอนแรงนะครับ กินผักเหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูใหม่นะครับ ใส่เบ็ดก็ยังไม่ถูกนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกด้วยเด้อ เอฟ ซี เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างด้วยนะครับเดี๋ยวลุงหว่างจะพามาดูปลานะครับพรุ่งนี้ ดูปลาตรงที่ลุงหว่างใส่ไว้นี่ นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ